อย่างเงี้ย พอใจไหม
พี่ทำเองเหรอ
แน่นอนอธิษฐานแล้วเป่า
เดี๋ยวนะวิดีโออีกแล้วใช่ไหม ฉันทำหน้า38ได้อีกแล้วอ่ะ
38
นี่คือคิดว่าเขาถ่ายรูปตลอดเลย
เย้
ขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับเป็น
เราต้องโชว์กล่องเลยเราไม่ได้โชว์เค้กเลยเราจะโชว์กล่อง
ตัดเค้กแล้วเนาะ
คุณเจ๊ทำไมล่ะคะขอบคุณพี่หนุ่มสิคะ
อยู่ข้างหน้า
แล้วไปขอบคุณอะไรเขาล่ะคะ
ผมออกแรงอย่างเดียว
พี่หนุ่มเขาเป็นคนกลับไป
ถือแจกดาบ
พี่หม่ำสวย
ดูกล่องดูกล่องสะก้อน
ไม่ใช่พี่แหม่ม
เฮ้ยเขาเขียนให้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วไป
เก่ง
เป็นน้ำตาเหรอเขาไปซื้อ
ไปอบรมไงคะ
เขาไม่ได้ไปประชุมเขาไม่ได้ไปอบรม
ไปนั่งหลับมา
ตลกแล้วหนูนั่งหลับที่ไหนพี่
กินน่ะ
นั่งหน้าสุดอย่างดี
อมอัดวิดีโอไปไม่ได้เอาขึ้นเฟซใช่ไหม
ไม่ครับ
ทำแผนยุทธศาสตร์
เอาเข้า YouTube ครับ
เจ๊
จ๋า
เจ๊จ๋า
อะไรจ๊ะ
ถ่ายรูปดิ
รูปบ้าง
ไม่เอาวันนี้เจ๊ไม่ออกกล้อง
อ้าว
กล้องคน
ไม่ขอวันนี้ไม่ออกกล้องจริง
วันนี้เจ๊ไม่สวย
ไม่ใช่วันนี้ยังไม่ออกไงแต่เราก็เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเหรอเออเก็บไว้ทีหลังได้นะแต่ว่าวันนี้ไม่ออกกล้องจริงเข้าใจหนูเข้าใจ
เจ๊เขา เจ๊เขา
ถ่ายแต่เค้กบอกให้ถ่ายแต่เค้กไปก่อน
นี่
แล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายตัวคนมาใส่ดวงมาเอามาแปะแปะไปข้าง
วันนี้เจ๊เขา
ได้เทียนแล้ว ไหนแล้วครับพี่หนุ่ม
ถือสิ
เดี๋ยวได้เทียนแล้วได้เทียนแล้ว
ได้เทียน
ไหนขนมนู้นแล้ว
เออ
เออเดี๋ยวพี่แมมเป่าเป่าเป่าผมจากใจผม
อะไรวะ
จากใจผม
พี่มันไปยั่วหนู
เอา ไม่ขีดไม่ขีดครับ ไม่ขีด
แช็คไปไหน
ไม่ขีดครับพี่ตอม
ปูนิ่ม
ปูนิ่มครับปูนิ่ม วันนี้ยั่วยวนมาตลอดเวลา
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ดี
เดี๋ยวนะฮะพี่แมมครับจากใจพี่หนุ่มคนนี้
เฮ้ยไม่เอาวันนี้มันเกิดแกเฮ้ยไปนู่นไปนู่น
เร็ว
ไปนู่นไปนู่น
รายการขอแต่งงาน
คือทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองอันนี้ทำเองทำกับมือ
ทำกับมือ
เขาท
ของเราเฉาไปเลย เจอทำกับมือของเรา
ำเจอทำกับมือ เขาทำเขาทำไม่ใช่ผมทำ
อ้าว
ใช่
โห
เอ้าเขายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อ่ะพี่แมมครับ รายการขอแต่งงานครับเร็ว
เจ๊กินแอปเปิ้ลก่อน
แต่งงาน
ๆนี่ครับ ขอแต่งงาน
จริงๆพี่ต้อม
โอ้น้ำลายกระเด็นกระฉูด